ครับผมบ่าวต๊อดซอดปุ้ดนะครับมื้อนี้มาพร้อมกับลูกน้องคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาเสนอในเมนูอาหาร อบไก่ใส่ใบบักกูดครับเบิ่งใบบักกูด แบบหอมแบบแซ่บเลยครับอบเบิ่งพริกแกงเฮาเนื้อน้ำพริกแกงก็สิประมาณนี้นะครับคุณน่ะเอ้ย อบไก่แล้วพี่น้อง ยังหอนๆใหม่ๆนี่ฮะกับปงลงนี่ อ้าววอนบ่ให้กินเลยซะแตกก่อนเลยนี่ก็ดีเขามือเน็บเอาอยู่ โอ้ อ้าวบ่เบาหลายใหญ่ห่างอีกคือเก่าพี่น้อง
ให้กินแน่อะไรมันแซ่บเนาะ
มาลองชิมเลยครับ มาลองชิมเลยนี่ เห็นบ่ นี่มาลองชิมเลยมา โอ้ลืมมื้อนี้ก็มาพร้อมข้าวเหนียวตัว นี่ พี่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 ครับพี่อยู่พี่อยู่พี่ ข้าวเหนียวอยู่พี่ มาพร้อมข้าวเหนียวคือเก่าครับบ่ตอดขาดบ่ได้ดอกข้าวเหนียวละ มันจังมีแห้งนะครับ มันจังบึกบืนได้อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาลองเลยครับ คลิปนี้สิขอใส่ซ้อนนะครับบ่ขอใส่อันนี้มันฮ้อนแห้ง มันฮ้อนแห้งพี่น้องบ่ขอใส่ซ้อนนะครับสิขอใส่เอาบ่ขอใส่ซ้อนมาสิบ่ขอใส่มือสิใส่ซ้อนเออ โอ้ยอย่าแย่งนะสองมือตบบ่ได้นี่ก็ดีโอ้ มันแบบด่านิดหน่อยก็สิให้เด้บัด
บ่หยาบคาย นิสัยบ่ดี
อ่ะบ่บอกหลายใหญ่ห่างครับมาลองเลยมา อ่า อืม <coughs> ว่า แบบครับพี่น้องเอ้ยเครื่องมันขึ้นหูดัง สุดยอดครับพี่น้อง เทั้งเผ็ดเทั้งหวานเทั้ง แซ่บเทั้งนัวอยู่นำกันเบิดครับครบรสสูตรบ่าวต๊อด มาลองทำนี้เลย อืม
ฮ้อนเลยกินบ่ได้
มันครับพี่น้องเนี่ยกินพุ่นนะว้าว ถาดหนึ่งครับ ถาดใหญ่เลยครับบ่แม่นถาดน้อย สุดยอดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ อ้าคักเลยเอาเว้ย มา ไก่ไก่พันธุ์พร้อมนะครับ มันไก่บ้านๆเด้ไก่พันธุ์นี่แบบมันนี่เงียบๆนี่เป็นบ่เจ้า สุดยอดเลยเด้นี่ครับ อืม เบิ่งนี่เบิ่งนี่มาลองคำใหญ่ๆพี่น้อง ลองใส่กับใบบักกูดนี่หอมใส่ได้เหนียมใส่กันนี่ เบิ่งเด้อ อืม นี่นี่นี่ อืม อืม
สิหัวหาทางอยู่ก่อน
อืม เพื่อพี่น้องเอ้ยแบบคัก
อย่าลืมเลยอีนั่นไปซื้อห้ำเลยนะหาแตะ
แบบคักพี่น้องเอ้ยแบบสุดยอดเลย อืม เพิ่งคักเพิ่งสุดยอด มันก็คักปานนี้แหละพี่น้องอาหารเช้าเด้นี่ พุ่นน่ะน้องผมกินแบบบ่สนใจเลยใส่บามบามอยู่เอามือตบเอาอยู่ โอ้
เว้าบ่หัดบ่ดี หยาบคาย
น้องมันก็ธรรมดาแหล้วครับไอ้น้องมันก็สิประมาณนี้นะครับบ่เว้าหลายยายหางคือเก่าพี่น้องกินอีกครับ อืม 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 ขอรสชาติหน่อยนะครับ รสชาติเป็นจั่งใด
นัว
นัวนัวนัวคือหยัง
นัวก็คือนัวตั่วเนาะ
นัวมันคือแซ่บอยู่วะ
นัวสิให้มันเป็น นัวสิให้มันเป็นหวานบ่
อ้าว สงสัยจบกล่องตั้งแต่ตีกันพี่น้อง มีการกวนตีนกันเกิดขึ้นหนึ่งแล้วครับ บอกมันเลยสาระครับมาเบิ่งของผมดิ เบิ่งดิเบิ่งดิอ่า อืมมาละ คุณนะ โอ้ยดากไก่นะครับนี่หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าตูดไก่นั่นเองมักกินแห้งในบาตอนดากไก่บ่ว่าแต่ดากไก่ดากคนก็มากินครับ
เอี๊ยะ
อืม
ลามก
อืม สุดยอดพี่น้องนะ เดี๋ยวคักเลยครับคุณนะป้าเดี๋ยวโท ดากไก่ละ เป็นตาอ่อนซ่อนหายพี่น้องครับจันมาแตดากกันนี่คุณนะ อืม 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 เอ้ยเอ้ยยำแล้วป่ะแซ่บอยู่ป่ะ ขอความคิดเห็น
อยากรู้
เอาขอคำยังไง
ง่ายโพด
อ่ะเนอะ
เบิ่งปากของกับสอนนะ
อ่ะเอา เอาเอาเข้ามาใกล้ๆ อ้าม
มันบ่ฮ้อนตั่ว
หนึ่งสองสามอ่า
<laughs> อิหยังอ่ะโอ้บอกให้หมู่หยับเข้ามาใกล้ใกล้นะ
อืม หยอกคอยอยู่ครับหยอกคอยอยู่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องกันกับน้อง ว่างๆก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดหัวกินเล่นกินหัวไปบ่ให้ซื่อๆนี่เอ้า เอาไป เนาะเข้ามา อืมแบบครับพี่น้องเลย มาเด้อครับมากินน้ำกัน สุดยอดแห้งบรรยากาศข้างหลังกับลมเย็นช่วยช่วย ให้ติดป่านะครับแบบ สุดยอดเลยแล้วครับบรรยากาศหาไซบ่ได้อีกแล้วครับบ่แม่นเฮือนบ่าวต๊อด อู้แบบคักเลยครับ ป๊าดมันก็คักปานนี้แล้วเว้ยพุ่นน่ะเบิ่งละ พี่ตาด่างไงสูตรนี้ไงเริ่มเผ็ดแล้วเหงื่อแตกแล้วครับเย็นนี้ ที่แรกเย็นอยู่ครับกินไปกินมาเหงื่อแตกเว้ยโอ้ยวะ สุดยอดเลยครับนี่ มาเลย มาหนึ่งสองสาม อืม อืม อันนี้บ่ได้มีบทบาทหยังหรอกครับพี่น้องบ่สำคัญ นั่งกินซื่อๆครับบทบาทการแสดงคือกินนะครับบางเทื่อใส่บางบางบ่สนหัวใจ บ่สนใจท่านผู้ชมเลย เอ้าเอาไปเบิ่นี่ ไป โอ้ มาพี่น้อง เอ้ยเบิ่งละ มันก็หลายโพดกินสิกินเบิดบ่นี่กินเบิดอยู่บ่นี่
อยากกินอันนี้ บ่
ฮะ
บ่
กินเบิดอยู่บ่
บ่
เป็นหยังคือกินบ่เบิด เป็นหยังคือห่วย
อันยังคือทำกวนตีน
เดี๋ยวมีการเตะปากกันเกิดขึ้นพี่น้อง มาเว้าหลายยายห่างคือเก่าพี่น้องบ่มันไร้สาระอีหาย เบิ่งนะ เออ อ่า อืม ว่าพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดครับ ถ้าผู้ใดมาก็อย่าลืมฝากกดแชร์ อืม ฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องบ่าวต๊อดซอดปุ้ดเพจนี่หยัง
บ่าวต๊อดซอดปุ้ด
วางดัง
บ่าวต๊อดซอดปุ้ด
เออเพจบ่าวต๊อดซอดปุ้ดนำนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ